5 4 3 2ขอต้อนรับคุณผู้ดูทุกท่านวะ
เฮ้ยนายลิ้นพันกันอ่ะ
กินเหล้าเหรอ
นี่แหละ ขอต้อนรับคุณผู้ดูทุกท่านเข้าสู่ ขอต้อนรับคุณผู้ดูเข้าสู่ กินไปทัวร์
หิวไม่กลัวไง
ขอต้อนรับคุณผู้ดูทุกท่านเข้าสู่หิวไม่กลัวเพราะเรามีฉั่วฮะเส็ง
เฮ้ยคุณโตมากับชิงร้อยชิงล้านช่าช่าช่า
มันต้องมีท่าจำไงอธิบายก่อนว่าหิวไม่กลัว by ฉั่วฮะเส็งสควีซเนี่ยคือเราจะ ไปตามต่างจังหวัดต่างๆแล้วเราจะไปรวมเอาร้านที่สมมุติลิปตาไปทัวร์ที่จังหวัดไหนแล้วมีร้านอร่อยเจสเตอร์เคยไปร้านไหนแล้วกินแล้วอร่อยโค้ชเคยไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ก็คือจะไปแต่ละจังหวัดแล้วก็รวมมาให้ดูว่าที่ไหนมีอะไรบ้างโดยตอนนี้เราอยู่กันที่อุดรธานี
ร้านนี้เนี่ยคนอุดรต้องเคยเห็นพวกเรามานั่งกินกันอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่มาบ่อย
เพราะมาทุกครั้งก็ต้องกินทุกครั้งเลยเพราะว่าร้านนี้ข้อหนึ่งเลยปิดดึกมากๆปิดตี 4
ไม่ว่าคุณจะเล่นคอนเสิร์ตเสร็จกี่โมงร้านนี้ก็ยังต้อนรับคุณเสมอ
แล้วก็ไม่ได้ปิดดึกอย่างเดียวนะอร่อยมากๆด้วย
เอาชื่อร้านก่อน
ยอดก๋วยเตี๋ยวดาวเทียม
แป๊บหนึ่ง ปกติมากินไม่มีอันนี้นะ
ผมไม่เคยกินอันนี้
อันนี้ไม่เคยมี
อันนี้มายังไงอ่ะขอโทษนะครับ
เมนูใหม่เหรอครับ
ให้ของอีสานมายังไงคุณแม่อยู่ไหนอ่ะคุณแม่อยู่ไหน
คือที่เราเรียกคุณแม่เนี่ยเพราะว่า เจ้าของร้านเนี่ยคือคุณแม่ส่วนคุณลูกอ่ะเป็นเพื่อนที่เล่น StarCraft มากับพวกเรา
เกม StarCraft
น้องรู้จักไหมครับผม
เป็นเกมวางแผนการรบเกมนึงแหละ
20 กว่าปีเอง
กลัวมากกว่านั้นด้วยถ้า StarCraft ภาคแรกเนี่ย
คือเกมนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Red Alert นี่คุณแม่มาแล้ว
คุณแม่สวัสดีครับ
คุณแม่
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 นี่
คุณแม่จ๋าเมื่อก่อนมามันไม่มีอันนี้
เมนูใหม่
อันนี้อะไรจ๊ะอันนี้
อันนี้เนื้อเกาหลีของลูกชาย
เนื้อเกาหลีเหรอ
เนื้อโพยังคำแต่ทำเป็นรสเกาหลีรสพริกไทยดำ
น้ำจิ้มเนี่ยของเกาหลีใช่ไหมครับ
ไม่น้ำจิ้มที่ร้านทำเองมาดั้งเดิมแล้ว
เอาไปจิ้มกับอะไรครับ
จิ้มกับลูกชิ้นปิ้ง
อ๋อเป็นน้ำจิ้มสารพัดประโยชน์นั่นเอง
จ้าจ้า
ขอชิมหน่อย รสชาติมันเป็นแบบเนื้อไทยอ่ะมันเป็นรสแบบเนี้ย
แต่มันนุ่มนะอันนี้คือนุ่มนะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
โอ้และไอ้นั่นก็หมกมุ่นกับ
ไส้กรอกอีสานเหลือเกิน
อ้าวคุณมาอุดรอ่ะมันคือเมืองไส้กรอกอีสานคุณมาเมืองนี้คุณไม่กินไส้กรอกอีสานคุณกินอะไร
ข้าวจี่
ใช่ก๋วยเตี๋ยวดาวเทียมแพม
ผมขอชื่นชมเลยครับพริกย่างคือปกติเรากินกับพวกแบบพริกสดๆเสียมากกว่าอันนี้พอเป็นพริกย่างแล้วแบบ
หวานขึ้นป่ะ
มันมีความแบบอุ่นๆกุ่นๆหวานขึ้น มันจะลดความเขียวไปอะครับความเขียวที่ปกติเรากินแล้วจะมีความแบบถ้าใครไม่ชอบรสเขียวๆมันกินผักอะมันจะกินง่ายขึ้น
feel เหมือนกันเป็นพริกหยวกเลยอะ
นี่คือหน้าตาของร้านนี้นะจริงๆแล้วมันมีความเป็นพริกเผาอยู่นะ
อันนี้คุณสั่งอะไรไป
ผมสั่งเล็กแห้งยำทุกอย่างเพราะมีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเครื่องในอะไรเงี้ยเครื่องในเนี่ยจะมีตับนะครับแล้วก็มีหัวใจนะครับมี2อย่าง
มาที่เนี่ยห้ามพลาดจะกินเส้นเล็กเพราะว่าเส้นเล็กที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ใช่เส้นเล็กแบบเส้นใหญ่ๆปกติจะเป็นเส้นเล็กที่เล็กลงมานิดนึงแล้วมันจะดูดซับพวกแบบน้ำมันกระเทียมไอตัวแบบซอสอะไรได้แบบเยอะถ้าคุณชอบเส้นเล็กมากินที่ร้านต้องกินเส้นเล็กนะห้ามห่อกลับนะบังคับเลย
บะหมี่แห้งไม่ใส่เครื่องในซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่เขาเรียกว่าอะไรซีอิ๊วดำแบบเยอะๆแล้วก็โอ้โหคุณดูเนื้อเปื่อยดิมันเปื่อยแบบเปื่อยเปื่อยเหมือนทำงานมาแบบไม่นอนมา2 วันน่ะ
เดี๋ยวก่อนเส้นที่นี่จะเป็นเส้นบะหมี่ที่น่าสนใจคือมันจะเป็นไข่เลยสีแบบเหลืองๆเส้นหนาๆนุ่ นุ่มๆหน่อย
โอ้โห อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ตัวเส้นเนี่ยนะนอกจากรสน้ำตาลน้ำปลาซอสอะไรทั้งหลายเนี่ยจะมีน้ำส้มเปรี้ยวๆนิดๆให้รู้สึกแบบสดชื่น
อันนี้คือหนึ่งเมนูครับที่ทางวงลิปตานะครับมาปุ๊บทุกครั้งก็สั่งทุกครั้ง
ยำเนื้อรวมที่นี่เนี่ยทีเด็ดคือจะมีตัวนี่ครับแคบหมูกรอบๆยำลงไปด้วยแห้งๆคือยำหลายร้านเนี่ยอาจจะเป็นยำสไตล์สูตรแบบน้ำๆเปียกๆแต่ที่นี่ไม่นะพอยำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าตัวหนังหมูกรอบยังกรอบอยู่
อืม
รสชาติแบบฟูมาก
แน่นๆครบเครื่อง
นั่นเลยใครที่แบบชอบกินแบบจัดจ้านอ่ะเต็มที่อ่ะคุณกินเลยหนึ่งมาละพร้อมกับแฟนหนึ่ง
อ๋อนี่เหรอ
เป็นไงบ้าง
โอ้คุณแม่พูดดีมากคุณแม่พูดดีมาก
ไม่เหาไม่เหา
พูดแต่เรื่องดีๆครับ <laughs> หนึ่งในคำถามสำคัญทำไมร้านถึงชื่อว่าดาวเทียมล่ะครับ
เมื่อก่อนร้านแม่เป็นร้านยอดก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ทีนี้วัยรุ่นเขามากินไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วเมื่อก่อนมีจานดาวเทียมอยู่นี่ไงลูกค้าตั้งให้ก็เลยตั้งตามเขาเลย
อ๋อ
อ๋อ
ยอดก๋วยเตี๋ยวดาวเทียมคือคำว่ายอดนี่คือใครอะครับ
ยอดนี้มันพี่ชายเมื่อก่อนพี่ชายจะขายไก่ย่างอร่อยมากมีชื่อในอุดรน่ะยอดไก่ย่างแต่ทีนี้แกรวยแล้วแกก็เลิกแล้ว
ฮะชอบคำนี้ครับรวยแล้วเลิกแล้วแต่ว่าช่วยยอดทำให้เฮงตอนนี้พวกเรายอดเสือร้องไห้นะครับ
ยอดไก่ย่างเดี๋ยวนี้ก็ยอดมือถือเขาเปิดเป็นธุรกิจเป็นยอดมือถือรุ่นลูก
แล้วยอดมือถือนี่อร่อยไหมครับ
ยอดมือถือนี้แกขายมือถือแกเอาชื่อเก่าแก
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ดีครับของดีครับแนทน่าอะไร ปลาเสียปิ้ง
เอ๊ะเนื้อเหรอ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยย่างมาดีนะเนี่ย
โอ้แต่ว่าน้ำจิ้มนี้คือจิ้มได้ทุกอย่างเนาะใช่ป่ะ
ใช่
หมูก็อร่อยแต่ว่าผมว่าเนื้อเข้มข้นกว่า
เอาละเอาละ
นี่
โอ้ดูสว่างมากเลย
หมูเนี่ย
หมูก็ดูดีเนาะ
ดูดีเป็นหมูแบบหมูหมัก สดชื่น
ไม่แปลกเลยที่แบบจะเป็นร้านที่มาต่อกันหลังเที่ยวอ่ะ ครับ
อ๋อมีเพื่อนเรากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เขาสวัสดีเราเหรอ อ๋อ แม่ครับรบกวนฝากร้านแล้วก็สนนราคาหน่อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวปกติอย่างเงี้ยชามธรรมดากี่บาทจ๊ะ
50ค่ะ
อย่างลูกชิ้นปิ้งนี่แหละครับ
ไม้ละ10 บาท
ยำเนื้อจ๊ะ
80เหมือนกันค่ะ
สุดท้ายเลยไอ้เนื้อเกาหลีเนี่ย
เนื้อเกาหลีก็10 บาทไส้กรอกไม้30
พริกย่างอาจารย์พริกย่าง
พริกย่างนี้ก็ทำให้ลูกค้าทานฟรีค่ะ
โอ้โห
โอ้ มากำไรตรงน้ำนี่แหละลูกอันนี้แก้วละ1,000
ตอนมั้งครับพี่
เอ้าเผื่อคนอยากมากินเปิดปิดยังไงจ๊ะร้านนี้
เปิด4 โมงเย็นปิดตี 4ค่ะ
นัดจัดไปหนึ่งมุกได้ตะกี้ที่เราเตรียมมามุกเราอะราคาเท่าไหร่นะร้านนี้เป็นยังไงบอกไปดิราคา
สนนราคานะครับที่นี่นะครับ 1,600 นะครับกับ400 บาททุกวันนะครับผม
เปิดบริการโว้ย
อ๋อแล้วก็ราคา86 บาทนะครับอีกชามหนึ่ง853 บาท
พอละ พอ
ขอโทษครับพี่
ปวดหัวง่วงด้วย
ลองดู แล้วตะกี้เห็นแบบมีพวกแอปพลิเคชันมารับก๋วยเตี๋ยวไปด้วยคือสามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วยเหรอฮะ
ได้
ดูอยู่นะอยู่ในเมืองอ่ะวัฒนาอุดมสุขทองหล่ออะไร สั่งกัน
เดี๋ยวขี่กันหน้าแห้งเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยว80ค่าส่ง 8,000
อันนี้ลูกชิ้นส่งทั่วไทยเหมือนกัน
แล้วส่งทั่วไทยส่งกันไงนะคุณแม่จ๋า
ก็ส่งตามจังหวัดแบบราคาจังหวัดเท่าไหร่ก็เก็บตามนั้น
แคบหมูก็สั่งก็ส่งได้
ส่งคู่กับยำนี่แหละค่ะเพราะว่าเราใส่เลยมันจะไม่กรอบ
เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่จ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
กล่องละ100
สั่งได้ทางไหนจ้า
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สั่งอยู่ไหนลูก
หนึ่งมา สั่งตามนี้ตรงนี้อะไรดาวเทียมมีทบอลตามนี้เลยขึ้นให้นะแล้วมีเพจด้วยคุณตอบเปล่า
ไม่เป็นน้องสาวต่อครับไม่ใช่
<laughs> น้องสาวส่ง
โยเลยนะโยเลยนะ
อย่าเอาเพจไปทักใครมั่วซั่วนะเราช่วงนี้ระวังนะ
โอเค
อ้าวประมาณนี้ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวจบคลิปสำหรับทั้งหมดแล้วนะครับ
ยัง
ยังเราต้องไปกันอีกไกล
ไปไหน
ตรงนี้ฮะ เลยไปอีกหน่อยนึงเห็นโรงรับจำนำป่ะ
ไม่ใช่ไปทำไมอ่ะ
เอ้ยเราบอกคอนเซ็ปต์อะไรนะฉั่วฮะเส็งสควีต้องกินกับอาหารเช้าป่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วฉั่วฮะเส็งสควีซเนี่ยสามารถกินกับอาหารมื้อไหนก็ได้ข้าวหวานก็ได้หมดแต่ว่ามันจะเข้าที่สุดกับอาหารเช้าโดยเฉพาะที่มีขนมปังเพราะว่าสูตรสควีซมันเป็นสูตรสำหรับเบเกอรี่อะคุณ ซึ่งร้านต่อไปหลังจากนี้จะเป็นร้าน เรียกว่าอาหารเช้าก็ได้หรือจริงๆจะเรียกว่าอาหารหลังผับเลิกก็ได้เช่นกันเพราะว่าร้านเขาเปิดตี 4
อ๋อคือร้านนี้ปิดตี 4ร้านนู้นเปิดตี 4
ถูกต้องครับ
อ้าวถ้าคุณเจอเราตอนเช้าแปลว่าเรานอนถ้าคุณเจอตอนคืนเพราะเราล่า นี่คือผู้ชายที่เพิ่งตื่นเช้านะครับ แล้วก็ใช้ชีวิต เฮ้ยแป๊บนึงซื้ออะไรมาไอ้หนุ่ม
ซื้อถุง
เดี๋ยวถุงอะไร
ถุงผ้า
อ๋อ แล้วในถุงผ้ามีอะไร
ถุง ยังชีพ
อ๋อ
มันคือ
มันคืออะไรเอาว่าหนุ่มอะไร
ฉั่วฮะเส็งสควีซ เขาก็มีขายอยู่ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับถ้าใครไปท่องไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอาหารการกินไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยมีขนมปังแล้วก็มีฉั่วฮะเส็งสควีซ
รอด อ้าวแล้วในกระเป๋าอะกระเป๋ากางเกงมีอะไรอะของนั้นเหลี่ยม
กล่องเหลี่ยมเหรอ
ไวเลส
มาถึงร้านที่2กันละร้านนี้ชื่อว่าเอมโอดถ้าคนอุดรก็รู้กันอยู่แล้วร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่พึ่งพิงแหล่งสุดท้ายของหลายๆคน Final Destination ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วก็มาจบกันที่นี่
คือต้องบอกว่าภาพปกติที่เรามาร้านนี้ไม่ใช่ตอนกลางวันประมาณตี 3ตี 4
ตี 5
นึกภาพตามนี้ครับเราเล่นดนตรีเสร็จผับปิดสมัยก่อนนะจะประมาณตี 2อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเก็บเครื่องกว่าจะอะไรเนี่ยตี
เล่นดึกมากเมื่อก่อนเล่นดึก
2:30มีแน่ๆแล้วก็กว่าจะนั่งคุยกับพี่เจ้าของร้าน
เด็กเสิร์ฟคุยเล่นกับเด็กเสิร์ฟคุยกับลูกค้าที่ไม่
เติมไหม
คุยกับโต๊ะ
กลับ
เติมไหมเติมด้วยเติ
หน้าใช่ไหม
กว่าจะลากเขามานู่นนี่
ม
เดี๋ยว
เพื่อนเราที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเวลาอย่างเงี้ยมันเหลืออยู่ไม่กี่ร้านแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวกูพาไปร้านหนึ่งก็คือที่ร้านเอมโอดแห่งนี้นี่เองเวลาเปิดนะครับประมาณตี 5ถึง
11:30
11:30
โทษนะคะ
อันนี้น้ำชาจีนนะคะ
เอา
มาแล้ว
ชาจีเป็นกาตี 5 ถึง 7:30เหรอครับเดี๋ยวนี้
ค่ะตอนนี้เปิดตี 5ถึง 11:30ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อน
ผมมาที่ก็ตี 5กว่านะเมื่อก่อนผมมาก็ตี 5กว่าทุกครั้ง
ก็ตี 5 ครับ
ตี 2
เมื่อก่อนตี 2
แต่ผมเคยมาพูดตอนตี 5กว่านะจำได้เลยภาพก็คือ
ไม่มั้งจำคนผิดเป้านี่3คนนี้อยู่ด้วยกันนอนโรงแรมนอนเร็ว
จ๋าเหรอแล้วพอเสร็จปั๊บจำได้ว่าเวลามามันจะเป็นช่วงที่เวลาเราจะรู้สึกดีกับไม่ดีผสมกันนะรู้สึกดีคือแบบได้กินของร้อนๆแบบแค่แห้งดูป่ะรู้สึกไม่ดีคือจะมีคนเขาเริ่มมาซื้อของตักบาตรทำบุญอะ
คือถ้าเป็นมีมอ่ะมันจะเป็นมีมเขาเรียกว่าอะไรผู้ชายล่ำๆ2คนจับมือกันอ่ะไม่จะเป็นภาพนี้ ฝั่งหนึ่งคือคนที่ยังไม่นอน ฝั่งนู้นคือคนที่กำลังจะไปตักบาตร
อ้าวเมนูหลักก่อนเมื่อก่อนมาก็ต้องกินอันนี้แหละนี่คือไข่กระทะ
ซึ่งในจานเนี่ยก็จะมีไข่ครับถ้าตามสูตรแล้วเนี่ยจะเป็นไข่แบบยังไม่สุกนะจะมีตัวของกุนเชียงนะครับมีหมูยอตามสูตรเลยคุณเหยาะซอสแล้วก็ใส่พริกไทย signature เลยคือตรงขอบๆจะกรอบแต่ว่าตรงกลางจะยังไม่สุก พอมากินอีกครั้งหนึ่งอะตอนยังไม่เมาอะเข้าใจแล้วอะตรงตูดมันมีเนยด้วยนะนิดนึง
มันไม่งั้นมันติดกระทะ
พอตอนนั้นน่ะไม่ได้รู้สึกเลยจำไม่ได้
ต้องบอกว่าตอนที่มาทัวร์อุดรครั้งแรกเนี่ยคือมาเจอนี่คือตื่นตาตื่นใจเลยนะ
ไอ้ไข่กระทะนี่หรอ
โต๊ะข้างๆ
อ้าวเรื่องจริงด้วยนะเอาเรื่องก่อนถ่ายมาเล่นด้วย
เอาบอกตามตรงมันเป็นอดีตไปแล้วแต่คือสมัยก่อนคือร้านนี้คืออาหารหลักร้อยวิวหลักล้านเช่นกัน
เอาอวดหน่อยนี่ขนมปังตามชื่อร้านเลยนี่คือแบบขนมปังเอมโอดอันนี้เพิ่มพิเศษหมูหยองด้วยนะ
คือปกติเนี่ยถ้าคุณมาอุดรขอนแก่นอุบลแถวๆนี้มันจะมีขนมปังเวียดนามอย่างเงี้ยให้คุณกินแต่ว่าปกติแล้วมันจะมีแค่ขนมปังแล้วก็มีกุนเชียงแล้วก็มีหมูยออยู่ข้างในแต่พอเป็นของเอมโอดอ่ะเขาจะเพิ่มหมูหยองมาข้างหน้าให้
ใช่
ผมไม่รู้ที่อื่นมีป่ะนะ
เขาจะเพิ่มอย่างนี้ไปเลยนี่เพิ่มไปเลย
โอ้โห
แม่
สวยงามมาก
นี่มัน เอา นี่ ไม่มีอะไรจะ educate ได้ดีกว่านี้แล้วเพราะนี่คือน้ำพริกเผาสูตรทาขนมปังนะครับฉั่วฮะเส็งสควีซขนมปังบีบได้เลยเพราะน้ำพริกเผาฉั่วฮะเส็งสควีซเป็นน้ำพริกเผาสูตรทาขนมปังโดยเฉพาะนะมันรูปแบบเขาเรียกว่าหลอดบีบนะฮะบีบอร่อยได้ทุกที่บีบง่ายพกพาสะดวกจะกินกับขนมปังแครกเกอร์แซนด์วิชเครปหรือทำเป็น dip ซอสก็ได้เนื้อละเอียดเนียนเรียบนะครับเหมาะกับเมนูเบเกอรี่โดยเฉพาะและที่สำคัญคือทำจากน้ำมันรำข้าวธรรมชาติ 100% นะไม่มีสารเคมีวางขายแล้วนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยใครยังไม่ได้ชิมอยากให้ลองนะครับไปซื้อมากินกันได้เลยนะครับ
ผมว่าน่าจะเข้ากับตัวขนมปังเวียดนามประมาณนั้นได้มาก
ตรงนู้นอันนู้นเข้า
คุณลองหน่อยครับสักคำหนึ่ง
อุ้ยอุ่นๆเลย
มาดิ
อุ่นๆเลย
นี่
เฮ้ยดีกว่าที่ผมเคยกินอะเหมือนเมื่อก่อน ผมว่ามันดีแต่ว่ามันขาดอะไรไม่รู้บางอย่างไปมันแห้งไปนิดนึง
อ้าว
เหมือนกับว่ามันเนื้อสัตว์เยอะแล้วก็มีขนมปังที่แห้งๆกรอบๆอร่อยแล้วแต่พอมันเติมแบบซอสอะไรบางอย่างเข้าไปอะมันลงตัวเหมือนกันนะ
อ้า ว ปากเปิกมันหมดแล้วเรียนลูกค้าเนี่ย
เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อยจริง
ไอ้ขนมปังเวียดนามมันมาจากอะไรอะ
เวียดนามอ่ะ
อ่ะเข้าใจแต่ว่ามันแบบอันนี้คืออะไรขนมปังแบบนี้หรอ
ตอนที่เราไปเที่ยวเวียดนามเขามีขนมปังแบบนี้ขายไหม
มี ผมว่ามีผมเคยดูสารคดีเรื่องสตรีทฟู้ดเวียดนามจะเป็นรถเข็นแบบนี้แล้วก็มีขนมปังเล็กๆแล้วก็ใส่พวกของแบบนี้ลงไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีผักเยอะกว่านี้นิดนึงถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อย่างนี้แปลว่าขนมโตเกียวก็มาจากโตเกียวจริงๆกันดิ
ก็ได้นะเอาที่นั้นสบายใจได้ไปหาได้ไหม ไปหาร้าน original ให้ดูหน่อยได้ไหม อ้าวนี่ขนมปังกระเทียมขอลองหน่อย โอ้ อันนี้ไม่เคยกินนะฮะแปลกดีกระเทียมจัดๆเลยนะ อร่อยดีนะอันนี้ดีนะ
กระเทียมชัดจัดเลย
ร้านนี้ขายกุนเชียงทอดเป็นจานนี้เลยเนี่ย
กุนเชียงหมูยออะไรก็ซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโซนเนี้ยขอนแก่นอุดรอุบลอะไรเนี่ยของฝากเขาก็คือประมาณนี้แหละ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
ไอเนี้ยผมว่าจริงๆแล้วเหมาะคนฝั่งเช้ามาดูคนฝั่งกลางคืนกินบ้างดีกว่าว่าตอนเราสั่งแบบเวอร์ชันกลางคืนเรากินอะไรบ้าง
ข้าวต้มปลาค่ะ
เอาละเอาละ
โอ
นี่
้
คุ้นๆละ
ข้าวต้มซี่โครงหมูค่ะ
นี่คือเริ่มเข้าสู่กลางคืนนะครับซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีอาหารหลายอย่างที่ตอนเฮ้ย อะไร
โลเพโลเพ
เดี๋ยวเวลาแอปต้องอย่างนี้จริงนะฝืนแบบข้าวต้มจะมีข้าวต้มอยู่หลายอย่างที่นี่ข้าวต้มซี่โครงหมูข้าวต้มปลาแล้วข้าวต้มไก่แล้วแต่ท่านเลือกสรร
ผมชิมข้าวต้มปลาให้
เอาเลยเอาเลย
สดชื่น
โอ้เอาเรื่องที่หว่าปลาอร่อยเลยอะปลาเอาเรื่อง
อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงเหรอครับผมเป็นปลากระพงที่อร่อยมาก
ค่ะ
สดนะเนี่ยหวานเลยแหละซุปหวานอร่อยเลยอะลองเติมพริกแบบนัตตี้ลงไปดูก็อร่อยเหมือนกันนะ
แนทตักข้าวต้มมาแนทปรุงให้คนดูดูหน่อยสิแบบเวลาแนทกินอ่ะเยอะหน่อยนะเยอะหน่อยนี่ดูไอ้แนทปรุงละไอ้แนทปรุงละอ่ะแล้วไงต่อแนท
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมปรุงเหมือนเครื่องต้มยำก็คือใส่ทุกอย่างอย่างละช้อนแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้แก่แล้วจะเริ่มลดน้ำตาล
ปรุงเลยปรุงเลยปรุงเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ ปรุงเลย
เอาไป
อ่าฮะ
ใส่หน่อยพริกเผาไง
พริกเผาไงให้คนดูเขารู้ว่าเฮ้ยมันกินได้กับทุกอย่างจริงๆ
โอเค
ถึงแม้จะเป็นสูตรที่เหมาะกับเบเกอรี่ก็ตาม แต่ถ้าเราคลุกกันแล้ว
โอ้โหเข้มข้นคุณให้กล้องดูนิดนึงสีเป็นอย่างนี้
แต่พอใส่พริกเผาลงไปก็ไม่ต่างกับข้าวต้มต้มยำ
มือซ้ายบังมือซ้ายบังระวังหน่อยคุณระวังได้ไหม
ต้องมีอะไรไหมนะบทอีกนะปรุงเปรี้ยวปรุงอะไรป่ะ
แล้วคุณ ระวังมือซ้ายบัง
มีป่ะ
ใช้มือขวาคน
ไม่เอามือขวาเอามือขวา
ขอบคุณมากครับ
นั่นแหละ
อ่ะมึงดูเหนื่อยไหม เหนื่อยทำมากี่ปีแล้วเป็น10 ปีแล้วยังไม่รู้อีกว่ากล้องเข้าทางนี้เอามือไหนแล้วถนัด2มือด้วยนะ
แล้วคุณปรุงน้ำต้มต่อใช่ไหม
ผมกินเผ็ดเปรี้ยวฮะ
อ่ะดูดิดูนะชามมันดิแบบนี่เกาต้มมันอะ
ไอเป็ดบอกมึงก็ขยับจังมึงดูน้องสิน้องแบบมึงอย่าขยับพี่ น้องมันแบบกล้องก็
ผมไม่ได้ดูกล้องเลยผมดูเบียร์เลย
อ๋อพอใจหรือยัง พอใจมึงหรือยัง
เป็นไง
ผมหนึบไปนะ
จังหวะที่มันเคี้ยวนี่ต้องรีบเลยปกตินี่พี่แนทมาร้านนี้นี่เขานั่งนะแล้วเขาจะแบบ โทษครับ ขอ ข้าวเปียกให้โต๊ะนู้นนะครับบอกว่าพี่แนทส่งมาให้
อ๋อคือแบบคนอื่นเขาสั่งขอมาร์ตินี่ให้คุณผู้หญิงนี่ไหม
ทำไมมันดูไม่ได้วะ
เป็นไงนะถูกใจไหมรสชาติ
อร่อยได้อันนี้ก็ใช้ได้
ดีว่ะ
ผมว่าพกไปได้ทุกที่แบบคาวก็ได้เบเกอรี่ก็ได้หมด
เข้าจริงๆใช่ไหมเข้าจริง
ต่อไปนี้ข้าวเปียกครับไม่อยู่ในเมนูแต่มีขาย
ๆย้ำนะครับขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งไม่มีในเมนูแต่ว่าคุณสามารถสั่งได้
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่ลงในเมนู
หนึ่งบรรทัดอาจจะเต็มแล้ว การวาง layout อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
วันนี้มึงเอาแบบแก้ปัญหาแบบมึงใช่ไหม
ปรัชญากราฟิกเหรอ
เส้นหนึบหนับ
แต่เครื่องนี้นี่ดุดันมากนะให้หมูยอกับแบบซี่โครงหมูคือแบบไปเอาไปเลยหนุ่ม
อ่ะลอง
ได้ ไม่รอกล้องเลยอ่ะ
อ่ะห้า ได้
หวานใช่ไหม
อร่อย อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นสูตรเบเกอรี่เพราะฉะนั้นมันจะหวานนิดนึงวิ น้องหมา
น่ารักจังเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
น้องหมาอุ้ยน่ารัก
เขาบอกว่าไหว้มา
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โหน้องหมาน่ารักจังเลยโอ้
อันนี้มาม่ารสต้มยำค่ะ
เอาแล้ว
อันนี้มาม่ารสหมูสับค่ะ
ขอบคุณครับ
บะหมี่กึ่งเต็มระบบ
ถ้าใครมากินแบบเราจะบอกว่ามันมีสั่งได้สองแบบนะแบบแรกคือเป็นแบบธรรมดาแบบสองแบบใส่ไข่ด้วยเฮ้ยคุณกินแบบ อะไรชาติไหนคุณกินยังไงชามคุณไหนบ้างวันนี้
นี่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่เอสตักไปโอ้โหใส่เยอะจังเลยไม่อันนี้คำเดียวนะครับ อร่อยโคตร
นายแค่ติดกุนเชียงนะ แหมตั้งแต่ไปเจอหมอล่าสุดไขมันเลวต่ำหน่อยนี่เดี๋ยวนี้คึกคักนะเราอะ
ไอ้ที่ว่าเจอหมอนั่นคือปีกว่าแล้วด้วยนะคือปีนี้กะว่าไม่ไป ปล่อยไปปีนึง
เฮ้ยคุณกินจริงจังมากรู้ตัวเนี่ย
อร่อยตอนนั้นอะภาพมันเลือนลางมากเลยเรื่องรสชาติอะแต่ครั้งนี้รู้เลยว่าอร่อย
เอาจริงมานี่ปลื้มมากนะถ้าไม่มีฉั่วฮะเส็งสควีซเนี่ยเราคงไม่ได้ไปกินข้าวเช้ากันแบบเวลาเช้าจริงๆแล้วก็ใครดูอยู่อย่าลืมไปหาซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะทุกสาขานะย้ำเลยรีบไปซื้อนะครับเพราะว่าบอกเราพกติดตัวไว้ยังไงก็สบายแน่นอนเอ้า ประมาณนี้เอมโอดคุณทับชี้เป้าเลยคราวหน้าเผื่อคนอยากมากินตามเรา
คนละเมนูผมให้เส้นเปียก
ข้าวต้มปลาครับคุณอะโอเคคุณเชียงทอดผมเข้าใจละ
ก็จริง
หนึ่งทอด
กับอะไร
ฉั่วฮะเส็งสควีซครับ
เดี๋ยวถ้าคุณอยู่บ้านรู้จะทำไงไม่มีอาวุธมาต่อกรกับใครฉั่วฮะเส็งสควีซบีบกับขนมปังแค่นั้นพอแล้ว
จบเลยอร่อยเหมือนเดิมครับถึงจะมากินตอนเช้าก็ตามปกติมากินอย่างกลางคืน
ขอบคุณค่ะ
เปิดปิดเดี๋ยวนี้ยังไงครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เปิดร้านตอนตี 5นะคะแล้วก็ปิดร้านตอน 11 โมงค่ะ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะส่วนของฝากจะขายตั้งแต่บ่ายโมงถึง6 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งค่ะ
ยังไงถ้ามาอุดหนุนเรื่อยๆได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยคุณอยากกินกันอิ่มนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาครับ
ไปต่อ
ไปต่อ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย ขอเลื่อนเขาได้ไหม ไป โอ้โห
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดือดว่ะ เดือดเดือดเดือด
นี่คือบรรดาเหล่าเขาเรียกว่าเซเลบริตี้ที่เคยมาร้านนี้นะครับนี่ก็จะมีเป็นคู่หูนะครับนักร้อง <laughs> ตัวนี้นะครับเวลามาอุดรร้ายมากนะครับ
โอ้โห
ตัวร้ายเลยเวลามาอุดรน่ะวีรกรรมเขาเยอะ
พูดไปก็อนาคตในวงการเพลงเขาก็จบอ่ะ
จะจบโปรดิวเซอร์มือทองคนนี้จะกลายเป็นแบบ
กลายเป็นผู้ชายสกปรกคนนึงอ่ะ
นี่ใครแอดที่มาเหรอ
ตอนนั้นมาโปรโมทเพลงเสียงของหัวใจ
พี่แอน
แล้วถ้าดูดีๆคือคนอื่นเนี่ยท้องฟ้าจะสว่างเห็นไหม สว่างสว่างสว่างอันนี้ background มืดมาใช่